ในคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเก็บเอวแล้วก็สะโพกเข้า10นิ้วนะคะ อันนี้เป็นคำถามจากนักเรียนในคอร์สนะคะ ถึงวิธีการแก้ไขว่าเราจะเก็บแบบไหน ถ้าหากว่าเป็นกางเกงยีนที่มีข้อจำกัดด้านข้าง ไม่สามารถเก็บจากด้านข้างได้ เราสามารถเก็บจากตรงกลางได้ไหม ตรงกลางก็คือกลางหน้านะคะ ที่มีซิปอยู่ กลางหลังค่ะ ก็คือเป็นส่วนของกลางหลังตรงนี้ แต่ก่อนที่เราค่ะจะมาทำการแก้ไขถึงวิธีการวัดต่างๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้รู้ก่อนว่าตำแหน่งของสะโพกอยู่ตรงไหน วัดก่อนที่เราจะแกะนะคะ วัดก่อนที่เราจะแกะก่อนที่เราจะเลาะนะคะ มาวัดโครงสร้างก่อน ตำแหน่งของเอวเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะว่าคือส่วนนี้ ตำแหน่งของสะโพกล่ะ ถ้าหากว่าเป็นกางเกงที่เป็นไม่เอวไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะคะ เป็นเอวปกติเนี่ยเขาจะวัดนะคะจากตรงนี้ค่ะ ลงมานะคะอยู่ที่ 20 เซน อันนี้เป็นมาตรฐานของโครงสร้างแพทเทิร์นนะคะ สมมติว่านี้เป็นขอบเอวใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวกางเกงนะคะ อันนี้คือเป้ากางเกง วิธีการค่ะ เราจะวัดจากด้านบนขอบเอวนะคะ ลงมาค่ะ ใช้สายวัดนะคะ ดิ่งยาวลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูว่าตำแหน่ง 20 เซนอยู่ตรงไหน ถ้าสมมติตำแหน่ง 20 เซนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขีดเอาไว้เลย ขีดเอาไว้เลยนะคะ ขีดที่ตัวกางเกงเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้านะคะ เขาเข้ามาเองก็วัดที่ตัวเขาเลย ตำแหน่งของสะโพกค่ะ ก็คืออันนี้อันขออนุญาตวาดจากด้านข้างเนาะ ตำแหน่งของสะโพกค่ะ ก็คือมันจะเป็นส่วนที่นูนที่สุดตรงนี้นะคะ ตำแหน่งก้นนะคะ ที่มันแบบนูนขึ้นมามากที่สุด อันนี้คือตำแหน่งของสะโพกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้มาเอง ถ้าเราดูแล้วกางเกงนั้นนะตัวนั้นนะคะ เอวไม่ได้สูงหรือว่าไม่ได้ต่ำเกินไปก็วัดแบบนี้นะคะ 20 เซน แต่ถ้ากางเกงตัวนั้นเป็นเอวต่ำนะคะ ก็ให้เราค่ะ อันนี้โดยประมาณนะคะ วัดจากตรงบริเวณเป้าตรงนี้ค่ะ ขึ้นมานะคะ จะอยู่ที่ 2 ถึง 2.5 นิ้วนะคะ ตำแหน่งตรงนี้วัดขึ้นมาเลย นี่นะคะถ้าวัดจากตัวกางเกงก็ เราจะวัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กลางเป้าตรงนี้ก็วัดขึ้นมาเลย จะอยู่ที่ รวมข้างหลังไปด้วยนะคะ วัดแบบนี้เลย นี่ค่ะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.5 นะคะ แล้วก็ขึงไป ตำแหน่งตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของสะโพกก็ขีดไว้เลยนะคะ นี่อันก็ขีดไว้ โอเค อันนี้จบไปนะคะสำหรับวิธีการวัดสะโพกก่อน ทีนี้ค่ะมาดูวิธีการแก้ไขนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือให้เรานะคะ 1 เลาะนะคะ ส่วนของขอบเอวตรงนี้ออกก่อน เลาะขอบเอวนะคะ คลิปนี้จะไปแบบละเอียดนะ เลาะเอว เลาะขอบเอวนะคะออกก่อนนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเลาะในส่วนของที่เป็นซิปตรงนี้ค่ะออกก่อน ซิปตรงนี้นะคะเลาะออกทั้งหมดเลยแล้วก็ส่วนที่เป็นตะเข็บตรงนี้ค่ะที่เป็นตะเข็บคู่พวกนี้ก็เลาะออกเลยเพื่อให้ตะเข็บเนี่ยมันแบ นะคะ ส่วนของกลางหน้าแล้วก็ส่วนของกลางหลังตรงนี้ค่ะเลาะนะคะเลาะไอ้เส้นที่มันเป็นตะเข็บคู่ตรงนี้ออก นะ ตรงนี้เลยหน้าหลังแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเลาะในส่วนของขากางเกงนะคะ อันนี้เดี๋ยวอันขออนุญาตเอาตัวนี้มาให้ดูนะเป็นแบบนะคะเลาะตรงบริเวณกลางหว่างขาตรงนี้ค่ะเลาะออกมาเลย นะคะ พอเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะก็ถ้าหากว่าตรงบริเวณตรงกลางเป้าตรงนี้ กลางเป้าตรงนี้ค่ะถ้าเราเลาะออกมาแล้วมันแยกออกจากกันใช่ไหมคะให้เราเดินเส้นเย็บแบบปกติก่อนให้มันติดกันนะคะเดินเส้นเย็บแบบจากข้างในให้เป็นตะเข็บอะค่ะส่วนของกลางหน้าแล้วก็ส่วนของกลางหลังทำให้มันเป็นตะเข็บก่อนนะคะ แล้วก็เลาะในส่วนของหว่างขา เดี๋ยวอันขออนุญาตวาดเพื่อให้ทวนให้เห็นภาพนะคะ เลาะเอวออกมา เลาะเอวเสร็จแล้วค่ะส่วนของเป็นกางเกงก็เลาะในส่วนของกลางหน้าตรงนี้ออกนะคะเพราะว่ามันมีซิปอยู่ใช่ป่ะเลาะกลางหน้า เนาะแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะก็เลาะกลางหลังพอเลาะออกมาเสร็จแล้วค่ะก็เดินเส้นเย็บปิดก่อนนะคะเย็บแบบเดินเส้นแบบธรรมดาเลยทั้งหน้าแล้วก็หลังแล้วก็เลาะส่วนที่เป็นหว่างขาตรงนี้ค่ะออกมานะคะ พอเราเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะหน้าตานะคะมันจะเป็นแบบนี้ให้กางแบบนี้ค่ะ กางให้เป็นหน้าตาแบบนี้จากของเดิมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่อันนี้ของเดิมเป็นกางเกงหน้าตาแบบนี้ให้เราค่ะจับกางออกมาแบบนี้ค่ะ พอเราจับกางออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวอันจะวาดรูปให้ดูนะมันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเคมาทีนี้ค่ะ ย้อนกลับไปนะคะจำได้ไหมว่าอันนะคะให้ขีดเส้นเอาไว้ว่าตำแหน่งตรงไหนคือสะโพกใช่ไหมคะนี่ อันนี้คือเป็นตำแหน่งของสะโพกอันไม่แน่ใจว่าจะเห็นในวิดีโอชัดไหมแต่ว่าเส้นที่อันขีดไว้ค่ะมันคือตำแหน่งตรงนี้นะคะ นี่เส้นนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวอันนะคะจะขยายภาพนี้นะคะให้เป็นภาพใหญ่เพื่อที่ จะได้รู้นะคะจะได้เห็นแบบชัดๆเลยอ่ะขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือ เลาะ หน้า หลังนะคะ แล้วก็บวกเลาะกลางหว่างขา กลางหว่างขานะคะหน้าหลังกลางหว่างขาโอเค ไปแบบช้าๆอธิบายกันให้เข้าใจนะคะ ทีนี้ค่ะพอเรากางออกมาใช่ไหมคะมันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนของขอบเอวค่ะด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงช่วงตรงนี้ค่ะมันจะใหญ่กว่าด้านหน้ามันเป็นเรื่องปกตินะคะเนื่องจากว่าส่วนของด้านหลังเนี่ยเรามีก้นอันนี้มันเป็นตั้งแต่โครงสร้างของแพทเทิร์นแล้วนะคะไม่ได้รู้สึกไม่คือมันไม่ได้แปลกอะมันเป็นโครงสร้างของแพทเทิร์นหน้าตาแบบนี้คือหน้าตาปกตินะคะอันนี้คือส่วนของหลังนะคะหลังคือกลางหลังอันนี้นะคะหน้าคือกลางหน้านะคะที่จากของเดิมเนี่ยมันมีซิปอยู่เนาะ นี่ค่ะทีนี้ค่ะจากตอนแรกที่อันนะคะได้ให้ขีดสะโพกไว้ใช่ไหมคะตำแหน่งของสะโพกมันจะอยู่ประมาณเท่านี้ที่อันขีดเอาไว้นะคะนี่ อันนี้นะคะอันได้ขีดไว้แล้วอ่ะทีนี้ค่ะวิธีการก็คือเราจะมาเก็บเข้านะคะส่วนของเอวแล้วก็สะโพกแล้ว ทีนี้ค่ะ ส่วนของขอบเอวที่เราได้เลาะเอาออกมาใช่ไหมคะก็อันนั้นแยกไว้ก่อนยังไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเรามาทำส่วนของที่เป็นขอบ ไล่จากข้างล่างที่เป็นตัวกางเกงก่อนตัวขอบคือไม่ยุ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะเก็บเข้า10นิ้วใช่ไหมคะวิธีการถ้าหากว่า ตัวนี้นะคะสมมติว่าเราเนี่ยวัดออกมาแล้วว่า รอบเอวนะคะอยู่ที่40เดี๋ยวอันเขียนตรงนี้เลยรอบเอวเดิมนะคะอยู่ที่40แล้วเราค่ะต้องการให้เก็บเอวนะคะเหลือ30เนาะ ก็ให้เอาค่ะ40ลบ30นะคะมันก็จะเหลือ10ใช่ไหมคะมันก็จะเหลือ10ทีนี้ค่ะก็เอา10เนี่ยมาหาร4นะคะก็จะเหลือ 2.5 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เราค่ะจะเก็บเข้านะคะข้างละ 2.5 โอเคเนาะอันนี้เป็นวิธีการคำนวณ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดวิธีการทบสายวัดนะคะตามที่อันเคยสอนก่อนหน้านั้นก็ใช้วิธีการทบสายวัดเลยไม่ต้องมาคำนวณนะคะเพราะบางทีมันจะมีเศษที่มันอาจจะคำนวณยากถ้าเราใช้สายวัดอาจจะง่ายเนาะแต่อันนี้ค่ะด้วยความที่เป็นคำถามจากนักเรียนในคอร์สอันและอันนะคะเคยอธิบายวิธีการทบสายวัดแล้วเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะเดี๋ยวอันจะให้เขาหารดีกว่าถ้าหารนะคะมันอาจจะง่ายสำหรับเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดในการใช้สายวัดก็ใช้สายวัดไปอย่างอันเองอันก็ถนัดการใช้สายวัดเหมือนกันโอเคนะอันนี้ค่ะสรุปแล้วเรานะคะจะเก็บเอวเข้านะคะฝั่งละ 2.5 ทีนี้ค่ะวัดขอบเอวตรงนี้นะคะเข้ามาเลยค่ะ 2.5 2.5 นะคะฝั่งนี้ก็วัดเข้ามา 2.5 อ่ะเราได้และตำแหน่งของเอวนะคะเรียบร้อยทีนี้ค่ะ เราจะมาวัดถึงตำแหน่งของสะโพกตำแหน่งของสะโพกนะคะจากของเดิมที่ย้อนกลับไปว่าเราค่ะได้ขีดเอาไว้แล้วว่าตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งของสะโพกนะคะ นี่ที่เราได้ขีดเอาไว้ สมมุตินะคะว่ากางเกงตัวนั้นนะคะสะโพกนะคะ วัดแล้วเนี่ยค่ะโดยรวมของเดิมนะคะอยู่ที่60นะคะ แล้วเราค่ะต้องการเก็บเข้าเนี่ยค่ะคือ10นิ้วใช่ไหมคะก็เก็บนะคะให้เหลือ50อันนี้เป็นการแบบคำนวณแบบตัวเลขกลมๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ของนักเรียนนะคะเป็นตัวเลขอะไรก็ใช้วิธีการคำนวณแบบนี้เนาะอันนี้เป็นหลักการก็เอา60นะคะลบ50นะคะ ก็จะเหลือ10ใช่ป่ะก็เอา10ค่ะมาหาร4ค่ะมันก็จะเหลือ 2.5 นะคะเท่ากันกับด้านบน ก็วัดเข้ามาเลยค่ะจากตรงนี้นะคะวัดเข้ามาเลยสมมติว่าอยู่ประมาณเท่านี้วัดจากนี้นะคะเข้ามา 2.5 เนาะเนี่ยค่ะมันก็จะได้ตำแหน่งเป็นไซส์นี้ นี่ค่ะเราได้ตำแหน่งเส้นละ ทีนี้ค่ะวิธีการนะคะเราค่ะจะโยงเส้นนะคะจากอันนี้ค่ะไล่มาหาเส้นสะโพก นะคะแบบนี้เลย เนาะ แล้วก็ไล่จากเส้นนะคะมาหาสะโพกคือเส้นนี้ เดี๋ยวอันนะคะจะวางไม้โค้งนะคะกับตัวนี้ให้ดูนะคะเนื่องจากว่า อันนี้ค่ะมันอาจจะกระดานมันอาจจะเล็กเดี๋ยวอันจะวางไม้โค้งให้ดูว่าเราจะโค้งสะโพกยังไงนะคะวิธีการคำนวณก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการคำนวณก็จะมีแค่เอวกับสะโพกที่เราจะเก็บเข้าเนาะก็ถ้าหากว่ามันเป็นไซส์ที่มันเก็บเข้า 2.5 2.5 เราก็วัดจากนี้เข้ามาเลยค่ะ 2.5 2.5 วัดแบบนี้เลย นะคะมันก็จะได้ไซส์ที่เป็นมาตรฐาน โอเคนะคะ ก็คือเดี๋ยวอันเขียนไว้ให้ก่อนก็คือเอา รอบเอวเดิม เดี๋ยวอันทวนให้อีกทีนึงนะเอารอบเอวเดิมลบรอบเอวใหม่แล้วก็มาหาร4ค่ะ เขียนอันนี้นะคะ รอบเอวเดิม รอบเอวเดิมก็คือเป็นรอบเอวของกางเกงเนาะ ให้ลบค่ะ ลบนะคะรอบเอวใหม่รอบเอวใหม่ที่เราต้องการ รอบเอวใหม่นะคะแล้วก็ เอามาหารค่ะ หาร4นะคะ หาร4เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเป็นไซส์ที่เราค่ะจะเก็บเข้าฝั่งละเท่านั้นนะคะทั้งสองฝั่งเนาะ โอเค ผ่านไปค่ะมาถึง การใช้ไม้โค้งนะคะในการโค้งเพื่อที่จะวัดนะคะ เดี๋ยวอันขอลบอันนี้ละกันเดี๋ยวจะได้วาดจากตัวกางเกงตัวนี้เลยนะคะ เป็นไซส์นี้ อันนี้สมมุติว่าของเดิมเท่านี้นะคะ อันนี้ขอขยับนิดนึงเนื่องจากว่ากางเกงกับกระดานมัน ไม่ balance กัน เท่านี้เนาะ โอเค ทีนี้ อย่างเมื่อกี้นี้นะคะเราเก็บเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมคะ 2.5 เก็บเข้ามาค่ะ 2.5 เนาะอันนี้เป็นตำแหน่งสะโพกที่เราขีดเอาไว้แล้วนะคะตำแหน่งตรงนี้ ที่ขีดเอาไว้แล้วนะคะทีนี้ค่ะเราก็ถ้าหากว่ามันเป็นไซส์ที่เป็นเก็บขนาดเข้า 2.5 เท่ากันให้วัดจากตรงนี้นะคะเข้ามา 2.5 ใช้สายวัดนะคะวัดแบบนี้ได้เลย วัดแบบนี้ไล่มาได้เลยนะคะนี่ วัดแบบนี้ไล่มาเลยนี่นะคะวัดจากกลางหน้าค่ะ วัดมาเลย แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการถ้าหากว่า เราดูแล้วมันเท่ากันก็ใช้วิธีการนี้ นี่ค่ะขีดมาเลยนะคะก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ค่ะพอมาถึงตำแหน่งของที่เป็นไอ้มนๆตรงนี้นะคะตำแหน่งของสะโพกตำแหน่งเอวได้แล้วทีนี้ค่ะตำแหน่งของด้านล่างตรงนี้นะคะเราจะไม่ได้โค้งมั่วนะคะถ้าหากว่าเราค่ะโค้งในส่วนของตรงนี้ไม่สวยนะคะโค้งตัวนี้เข้าไม่สวยมันจะทำให้เกิดเป้ายิ้ม นะคะหรือว่าเกิดเป้ายิ้มก็คือเป็นลักษณะแบบนี้พอเวลาใส่แล้วอะค่ะ หน้าตาของกางเกงมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นย่นย่นยุๆตรงนี้อาจจะไม่สวยนะคะในการโค้งเราจะใช้ไม้โค้งนะคะในการโค้งช่วย อันนี้ก็เรียกว่าไม้โค้งปากนกแก้วนะคะถ้าไม่มีต้องไปหาซื้อไว้นะคะ เพราะว่าในการแก้มันจะได้แก้ออกมาสวยๆเนาะทีนี้ค่ะมาถึงวิธีการก็คือเรานะคะจะโยงเส้นนะคะ เข้าหาแบบนี้ พยายามหาจุดตัดนะคะเอาที่จุดตัดสวยๆถ้าเป็นอย่างตัวนี้นะคะอันก็จะให้จุดตัดตรงนี้ค่ะตำแหน่งของสะโพกก่อนแล้วก็ไล่นะคะมาหา ที่เป็น ตำแหน่งของเป้าตรงนี้ค่ะ นี่ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะเส้นก็จะสวย แบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะไม้โค้งวางแบบนี้เนาะฝั่งด้านหลังด้านหน้าค่ะก็พลิกมาแบบนี้แล้วเราค่ะก็ วางแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆโยงเส้นค่ะจากตรงนี้ค่ะ ก็ไล่ขึ้นมา แบบนี้ค่ะ โอเคเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวอันทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะวิธีการก็คือวัดเอวก่อนให้มันได้ตำแหน่งของเอวก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็ตำแหน่งของสะโพกนะคะเก็บเข้าเท่าไหร่ก็ขีดเอาไว้แล้วก็โยงเส้นค่ะถ้าเกิดว่าด้านบนเนี้ยเราสามารถใช้ไม้โค้งตัวนี้ค่ะช่วยได้นะคะมันจะสวย นี่ เห็นไหม อันนี้ค่ะก็ใช้ไม้โค้งในการช่วย นี่ค่ะ โค้งสะโพกส่วนของกลางหน้าแล้วก็กลางหลังประมาณนี้นะคะอันนี้สำหรับวิธีการวัด โอเคพอหลังจากที่เราค่ะวัดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเดินเส้นเย็บนะคะ เดินเส้นเย็บก่อนหน้าแล้วก็หลังถ้าเป็นส่วนของด้านหลังนะคะก็เดินเส้นแบบพอดีได้เลยนะคะเดินเส้นเย็บแบบพอดีได้เลยแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะก็พ้งริมนะคะตรงส่วนนี้ได้เลยพ้งริมผ้าก่อน โอเคด้านหลังก็จะได้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นส่วนของด้านหน้าเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเราจะต้องใส่ซิปด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นอันแนะนำให้เผื่อนะคะออกไปอีกสัก1เซนนะคะวัดจากของเดิมนะคะเส้นเนี้ยออกไปสัก1เซน นะคะแล้วก็เดินเส้นเย็บอะค่ะตรงบริเวณที่1เซนนั้นนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเผื่อในการแบบใส่ซิปแล้วก็ทำเป็นตีเกล็ดด้านหน้าที่เป็นห่อริมผ้าค่ะแล้วก็ทำการวัดออกไปอีก1เซนนะคะ โอเคพอหลังจากที่เราค่ะเดินเส้นเย็บตรงนี้นะคะเดินเส้นเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อจากนั้นค่ะ หน้าตาของกางเกงมันก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะของเดิมที่เราแบไว้มันก็เป็นแบบนี้ทีนี้พอเราเดินเส้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นค่ะเราก็กลับกางเกงนะคะให้เป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นกางเกงที่เป็นกางเกงปกติอะค่ะแล้วก็เดินเส้นเย็บตรงบริเวณกลางหว่างขาตรงนี้นะคะส่วนของตัวกางเกงก็แล้วก็ตรงหว่างขาตรงนี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะทีนี้ค่ะมาส่วนของตัวที่เป็นขอบเอว ขอบเอวเนี่ยค่ะเราได้เลาะเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ พอหลังจากที่เราเดินเส้นเย็บอะไรเสร็จเรียบร้อยซิปนะคะใส่ทีหลังนะคะซิปใส่ทีหลัง อันนี้เป็นตัวของกางเกงที่เราค่ะได้แก้ไขนะคะเสร็จแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะ ทีนี้ค่ะส่วนของขอบเอว ลักษณะของยีนเนี่ยมันจะเป็นขอบเอวที่ มันจะไม่ได้มีรอยต่อใช่ไหมคะเนี่ยไม่มีรอยต่อแล้วเราค่ะจำเป็นจะต้องใช้ขอบเดิมข้างหน้าเนี้ยให้อยู่ตามโครงเดิมเพราะว่าเขาจะมีการเจาะที่เป็นกระดุมมาเนาะ เนี่ยค่ะเจาะที่เป็นกระดุมตรงนี้มาตรงนี้เราจะไม่ยุ่งนะคะเราจะทำการค่ะแบ่งครึ่งนะคะดูว่า จับให้ ตรงบริเวณกระดุมตรงนี้ค่ะมันชนกันแบบนี้เนาะแล้วก็จากนั้นค่ะ อันนี้สมมติว่าสายวัดเนี่ยมันถูกแยกออกมาเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะเพราะเรายังไม่ได้แก้ไขใช่ไหมเป็นเส้นเดียวยาวๆค่ะเอา ขอบเอวตรงนี้ค่ะ วางแบบนี้นะคะแล้วก็ทบเลยค่ะแบบนี้เลยแล้วต่อจากนั้นนะคะก็วัดเข้ามา พอเราทบแบบนี้ค่ะมันก็คือจะทบแบ่งครึ่งอยู่แล้วเนาะ แบบนี้คือมันสอง 2 เส้นนะคะวางคู่เนี่ยทบแบบนี้ต่อจากนั้นค่ะก็วัดจากตรงนี้ค่ะเข้ามานะคะ คือเขาต้องการเก็บเข้า10ใช่ป่ะเราก็วัดจากตรงกลางตรงกลางคือเป็นบริเวณตรงกลางที่กลางตะเข็บตรงนี้นะคะเพราะเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยมันจะมีไอ้ที่เป็นหูตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราค่ะก็ พอหลังจากที่เราเย็บเนี่ยแล้วเนี่ยไอ้รอยต่อตรงนี้มันจะมองไม่เห็นเพราะเราจะตัดจากกลางหลังตรงนี้ นะคะเดี๋ยวอธิบายใหม่สมมติว่าขอบเอวมันเป็นแบบยาวๆแบบนี้เนาะที่เราแกะออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นกระดุมฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นรังดุมใช่ไหมคะ ให้แบ่งครึ่งค่ะตรงส่วนนี้ คือกลางหลังนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็ วัดออกมาค่ะ5ฝั่งละ5นะคะ ฝั่งละ5ฝั่งละ5นี่ มันก็จะได้อยู่ที่10นิ้ว เพราะว่าเขาต้องการเก็บเอวแล้วก็สะโพกเข้า10นิ้วใช่ไหมคะอันนี้คือส่วนของด้านบนที่เป็นขอบเอวก็วัดออกมาเลยค่ะฝั่งละ5แล้วก็จับอันนี้นะคะเย็บชนกันเนาะแล้วก็พอเราชนขอบเอวเสร็จเรียบร้อยค่ะมันก็จะเล็กลงละทีนี้ค่ะเราก็เอาขอบเอวนะคะมาเย็บต่อด้านบน ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะก็ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมจะใส่ซิปอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาตรงนี้นะคะก็ เลาะแยกออกมาก่อนนะคะตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้ นี่เนาะพอหลังจากที่เราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะมันอาจจะ เราเย็บเอาไว้ใช่ป่ะที่มันติดตรงเนี้ยก็ให้เลาะตรงกลางตรงนี้ออกก่อนแล้วก็จากนั้นใส่ขอบเอวค่ะให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ขอบเอวให้เรียบร้อยแล้วก็พอสุดท้ายค่ะก็ให้ใส่ซิป นะคะแค่นั้นเองใส่ซิปแล้วก็ติดไอ้หูพวกนี้ค่ะกลับไปเหมือนเดิม นี่นะคะหูด้านหลังตรงนี้ ก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ กลับเข้าไปแค่นั้นนะคะอันนี้เป็นวิธีการแก้ไขสำหรับ คนที่ต้องการจะเก็บจากบริเวณตรงกลางนะคะ ตรงกลาง กลางหน้าแล้วก็กลางหลังค่ะก็จะเป็น วิธีการทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ค่ะลองดูนะคะ